ก็สวัสดีเพื่อนๆสายเกมเมอร์ด้วยครับผม วันนี้เนี่ย น้องเฟนนี่แจกฟรีได้มาถึงแล้วครับผม เพราะงั้นเนี่ยเราก็ต้องไปเปิดกาชาตู้อาวุธครับผม เพราะว่าเขาไม่แจก <laughs> มา ผมมีประมาณ หกสิบโลครับผม มาดูซิว่าวันนี้เนี่ยผมจะเกลือเปล่า แต่จริงๆแล้วเนี่ยคลิปเนี่ยผมอัดไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าพอดีน้องมาช่วงที่ผมไปทำงานพอดี
私もっと強くなるわ。
แล้วผม
少なくとも
อดใจไม่ไหวครับผมก็เลยไปเปิดตอนพักเที่ยงที่ทำงาน
あんたの中で一番になれるくらいにね。
<laughs> ก็ท่านผู้ชมลองดูครับผมว่าผมจะเกลือเปล่าครับผม ไปกันเลย เอาละครับท่านผู้ชมก็มาเปิดกันตอนเที่ยงนะครับผมที่ที่ทำงาน <laughs> อดใจไม่ไหวครับผมกะว่าจะเปิดที่บ้านแต่ว่าคันมือครับผมต้องเปิดแล้วแหละ มาสิบตัวแรกก็เกลือไปตามระเบียบ มาดูครับผมว่าผมจะได้หรือเปล่าครับผมโลที่ยี่สิบครับ เรียบร้อยก็เกลือครับผม ต่อไปครับโลที่สามสิบก็ยังม่วงครับผมไม่เห็นทอง อ่ะ ต่อต่อต่อโลที่สี่สิบเรียบร้อย เกลือจริงๆเลยเกมนี้โลที่ห้าสิบโอ้โห เป็นไงท่านผู้ชม <laughs> ผมบอกแล้วว่าเกมนี้เนี่ยผมค่อนข้างจะเกลือผมดีที่ดองมาเยอะอ่าออกครับผม ก็ตู้นี้ก็ออกตรงเรทร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะคือต่อให้เราออกกิโลกิโลเนี่ย มันก็จะออกไม่หลุดเรทครับผมอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูครับผมว่าตรงเรทหรือเปล่าอ่า ไม่ถึงอีกเนี่ย <laughs> เฮ้ย นานจังแวะ เออ นี่ไง มาแล้วเดี๋ยวตรงเรทครับผม เดี๋ยวก็จะไปลองเล่นในโคออฟนะครับ โอเค เอาล่ะท่านผู้ชม ได้วุฒิมาแล้วก็ต้องลองของใหม่ในหมวดโคออฟครับผม มา มาดูซิว่าน้องเนี่ยจะเก่งอะไรครับผม เดี๋ยวรอคนก่อนครับ เอาล่ะ โคออฟไหนดูซิ
あんたら程度か？
โอ้ นี่บอกก่อนว่าผมยังไม่เคยเล่นนะครับผมยังนี่คือมามาเล่นตัวละครน้องครั้งแรกเลยเนี่ย ผมไม่รู้นะ skill อะไร โอ้จริงๆก็เป็นไฟด้วยแซดอะไรแซด skill Z คืออะไร เป็นสายฟ้า
私の勝ちね。
ยังงงๆอยู่ครับผม <laughs> ไม่เคยเล่น ครับ อืมอืมอืมอ่ะไหนฮัตติมาแล้ว
さあ、私をたたえなさい。
ไม่เห็นย่าบัง โอ้ยิงเป็นบีม
さっきのパフォーマンス見
อือหือสุดยอด
たでしょ？
ก็คือ skill วิ่งไปหน้า
あんたら程度が？
ยิงเป็นระเบิด skill วิ่งกลับหลัง ยิงลมน้ำแข็ง skill วิ่งออกข้าง
逃がさないわよ。
ยิงไฟแบบรัวๆกด skill Z เป็นสายฟ้า โอ้โหสุดยอด อันนี้จะเล่นมั่วๆเอารัวๆนะ <laughs> ไม่ได้อ่าน skill เลย โอ้โห มันเลย
逃がさないわよ。
ไปไหน ยิงตัวไหม
さあ、私をたたえなさい。
กองอากาศ มันไม่โดนด้วยวัดวัดหนีไปก่อน นี่คือข้อเสียของตัวละครนี่เลยคือ ถ้ายิงบีมันจะอยู่กับที่อ่ะ มันต่างกับมันต่างจากน้องไรนะ น้องไรมัน
逃がさないわよ。
มันเคลื่อนที่ได้ไง แต่ว่าน้องเฟนนี่นี่ skill คือเป็นแนวตรงไม่พอจะควบคุมไม่ได้ด้วย เราอยู่กับที่ด้วย คือเหมาะสำหรับยิงบอสที่มันอยู่นิ่งๆอ่ะ damage ผมน่าจะสู้ <laughs> คนที่ใช้ไลท์อินฟินิไซไม่ได้
あんたら程度が？
คิดว่านะ มาดู damage กัน
私はね、あんたの称賛だけで十分なのよ。
นั่นไง เฮ้ย นั่นไง โอ้โห damage ต่างกันอย่างเยอะ ก็จบไปกันแล้วครับผมสำหรับคลิปเปิดกาชาอาวุธของน้องเฟนนี่ครับผมก็ตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นครับผมก็ หกสิบโล ก็ถือว่าไม่เกินความคาดหมาย ก็ยังดีที่ผมไม่ต้องเติมเพิ่ม ก็ได้เวลาดองทรัพยากรกันยาวๆครับผม ก็ส่วนชุดแต่งงานเนี่ย เดี๋ยวผมรอผมประมาณสิ้นเดือนมั้ง น่าจะเงินเดือนออกเดี๋ยวผมจะซื้อมาแล้วก็จะมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูว่าคุ้มกับที่จะซื้อเปล่าครับผม ก็สำหรับวันนี้เนี่ยผม Masamuri Gaming ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ